เอาอีกดิ นี่ว่าไง อะไร อร่อยมาก แบ่งให้
นี่น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
999.9
โอ้โหกิโลใช่ไหม
เอาตัน
โอ้โห
ได้แล้วครับไข่ไดโนเสาร์เต่าร้าน
ไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมเราก็ดูดีได้ในแบบที่เราเป็น แต่อย่าลืมเลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ
นี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
อย่าดาวมานะ ไปชมกันเลย กดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับ <coughs> โอ้ยชานมไข่มุก คนผอมอย่างเราอ่ะ ไข่มุกอ่ะ แค่นิดเดียวก็พอ ว้าว ไม่เป็นไร ไม่มีใครรู้หรอก ถ้าเท่านี้ก็พอ โอ๊ย อะไรนะโอ้โห ไม่ยอมน้ำตาล
ถ้าหากว่าเป็นแฟนกัน
นี่น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
999.9
โอ้โหกิโลใช่ไหม
เอาตัน
นั่นคนหรือเครื่องบินน่ะ ไม่เหมือนเราล่าสุดเราไปชั่งมานะ พอเราขึ้นปุ๊บแอร์เปิดเราปลิวออกจากตาชั่งเลย เอานี่เขาให้กินเนี่ยบุฟเฟ่เนี่ยกินเลย
กินชาไข่มุกจังเลยนะ ไม่ออก
What?
ฉันชอบไข่มุกเยอะๆแบบนี้
แล้วเวลาใส่น้ำชาใส่เท่าไหร่อ่ะ
โอเค ละ
นี่มันไม่ใช่ชานมไข่มุกนะ นี่มันไข่มุกชานมโอ้
ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้้แววตาฉันเหลือไปเห็น
โอ้ โอ หมดเลยเหรอ
ยังน้อยไปเนาะ
โอ้ ยังไม่พออีกเหรอ โอ้ ขอเป็นเมนูใหม่ครับไข่มุกมันติดฟันละ
สวัสดีครับ ทางร้านขอแนะนำเมนู signature ของร้านนะครับ ไก่อบสมุนไพร
ผมรู้สึกว่ามันจะเยอะไปอะครับผมเอาเป็นแบบอะไรที่แบบว่าคลีนคลีนไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลได้ไหมครับพอดีช่วงนี้ต้องลดน้ำหนักอีกสัก20 กิโลอะครับ
แค่เนี้ยก็จะปลิวอยู่แล้วนะอีก20 กิโลไม่ลอยไปอวกาศเลยเหรอ
อยากไปนะ
มังสวิรัติเนื้อจากพืชครับ
ดีดี นี่ต้องศูนย์แคลแบบนี้ผมชอบ
โอ๊ยเล็กๆบางๆอย่างเงี้ยมันไม่อิ่มหรอกไก่แค่ครึ่งตัวมันก็ไม่อิ่มขอตัวใหญ่กว่านี้เร็วๆเร็วๆจะกินคนข้างๆแล้วเนี่ย
เอานกกระจอกเทศไปแทนนะครับ
อุ้ยน่ากินจริงๆเลย อืม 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 มันช่างน่ากินจริงๆวองอะไรไม่เคยเห็นคนหิวไง เดี๋ยวกินบ้างเลย
เป็นปอบชัดๆเลยอะพนักงานหมอไปอยู่ไหน เออไก่หมดทั้งตัวอิ่มไหม
ไม่อิ่มเอาไปอีกอยากกินอีก
นี่คนหรือยักษ์อะเออ เชฟครับขอเมนูเบรคฟาสต์เบาๆหน่อยครับ สองที่ครับ ชอบมากเลยผักแบบนี้ผักสลัดไข่ดาวด้วยนะครับไข่ดาวโอ้โหไข่ดิ้นได้ว้าวน่ากินมากเลย
ไข่ของฉันน่ะต้องใหญ่เป็นพิเศษนะขอใหญ่ๆด้วย
ได้แล้วครับไข่ไดโนเสาร์เต่ารัก
โอ้ โอ้ นี่มันไข่อะไรเนี่ยใหญ่มาก
นี่แหละของโปรด
อย่าบอกนะว่าที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะว่า
ฉันกินไข่มันไปเลยแหละ
โอ้ยตายแล้ว ดีต่อสุขภาพจังเลยอ่ะ
ฉันไม่กินเอาไป
ว่า
อืม
โอ้ ไข่ในท้อง โอ้ยย่อยไปมากโอ้ย
ค่อยได้ครึ่งท้องหน่อย
ไม้สดๆใหม่ๆมาแล้วครับ
โอ้สตรอเบอรี่หวานหอมฉ่ำๆใหญ่ๆ
ฉันไม่เอาแบบนี้นะสตรอเบอรี่อ่ะนิดเดียวนะ
ครับของคุณผู้หญิง
ฮะ เอ๊ะไหนสตรอเบอรี่เธออ่ะ
นี่ไงเยอะจะตาย
โอ้
ไม่มีรสนิยมเลยดีนะพกมา
อะไร โอ้ โหนี่เอาวิปครีมมาจากบ้านเลยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ย มันนี่ ถึงแม้เราจะผอมอ่ะแต่เราก็แข็งแรงนะเดี๋ยวเราบีบให้เอาเยอะไหม
เอาพูน
อ่ะแค่นี้ก็พอ
เอาอีก เอาอีกดิ นี่ว่าอะไร
พอไหมครับ
ยังปกติฉันกินหมกกระปุก
เอาอีกแล้วครับอ้าปากสิครับ
โอ้
สตรอเบอรี่อยู่ไหนอะครับ
ง่ายตายฉันหาเอง อร่อยมากสตรอเบอรี่ แบ่งให้
ผมไม่กินหวานครับเดี๋ยวอ้วน
โอ้ยช้อนมันเล็กจังเลยคำก็เล็ก ไม่อยากกินเลยอยากได้ช้อนใหญ่กว่านี้
พอดีฉันพกมา
อืม
อย่าบอกนะว่า
อืม
กัดบาเลอร์ได้อันนิดนึง อ่ะ ช่วยเป็นยังไงอร่อยมะ
อืม
อร่อย อ่ะเอาอีกไหม <laughs> ระหว่างรอของหวานนี่เตรียมไข่มากินเล่นดีกว่า
โอ้ฉันก็มาดีกว่า
โอ้ ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ที่ลูกไหนก่อนดีนะ
ว้าว
เอาของเล่นไปฉันไม่ชอบฉันชอบช็อกโกแลตฉันจะกินช็อกโกแลตให้หมดนี่เลย อืม
ครีมของคุณผู้หญิงมาแล้วครับ
อืม
โอ้โห ผมไม่กินไอศกรีมเยอะขนาดนี้ผมเอาเป็นแบบว่าโยเกิร์ต 0% ไม่มีไขมันครับนี่แหละ
อืม
นี่โยเกิร์ต
แค่เนี้ยมันไม่อิ่มหรอกยืมหน่อย
นะ
อืม อืม
ทำไมแย่งเขาแบบนี้ ทำไมทำกับเขาแบบนี้ ทำไมเขาแบบทำไมเขาแบบนี้ ทำไมทำไม ทำไม
อ่า ติแกกินแบบนี้ไม่เยอะเกินไปเหรอ
ไม่อ่ะทำไมอ่ะชอบอ่ะอันนี้ไหม
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวกลัวอ้วน